Does you need some gas on?
เนี้ยบและหล่อนะครับ ต้องเป็นคันนี้เลยนะครับ ลูกค้าครับดีไซน์ออกแบบรูปทรงมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวเหลือเกินนะครับ BMW นะครับ 330e นะครับ รถคันนี้นะครับสวยงามนะครับ จัดทรงแต่งไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ จัดชุด M นะครับ ชุด M นะครับ แต่งให้หล่อๆกันไปเลย หลายคนที่ว่าเห็นรถรุ่นนี้แล้วทำไมมันดูปราดเปรียว มันดูสะดุดตาเหลือเกิน ตัวนี้นะครับยกมาทั้งกันชนนะครับ และพร้อมนะครับลิ้นล่างนะครับเป็นเพียวคาร์บอนนะครับ นี่คือชุดแต่ง M นะครับ ไฟหน้านะครับสวยๆนะครับแบบ Full LED นะครับ แล้วก็นะครับเป็นไฟแบบเหลี่ยมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ว้าวมากนะ ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันสวยงามเหลือเกินนะครับ แค่ลายเส้นนะครับ ต่างๆนะครับของชุดกันชนหน้า M นะครับ และมาพร้อมนะครับกับจมูกนะครับ เป็นแบบสีดำ piano black นะครับ สวยงามนะครับ รับลมเพื่อระบายความร้อนนะครับของห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับ ต้องบอกกับท่านลูกค้าเลยนะครับ ว่ามันมาพร้อมกับ เครื่องยนต์ 2,000 Twin Power Turbo และก็บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้พละกำลังนะครับมากเหลือเกินนะครับ 250 ตัว ล้อนะครับ เป็นล้อขนาด 19 พร้อมยางใหม่อีกหนึ่งชุด ชุดนี้นะครับ เซตนี้นะครับ ใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับ เพื่อในการมองเห็นง่ายในตอนกลางค่ำกลางคืน นะครับ มือจับประตูก็จะเป็นแบบสีเดียวตัวรถ แต่ keyless go จะเป็นแบบลักษณะเส้นๆ จะไม่ใช่เป็นปุ่มกดนะครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะ เปิดภายในออกมาดู โอ้โห X Drive นะครับ ตัวนี้ S Line นะครับ ภายในจะเป็นสีแดง แบบอารมณ์สปอร์ตนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ใครที่ตัวนะครับ ขนาดตัวหรือขายาวนะครับ รถคันนี้นะครับทำไม้เสร็จสรรพนะครับ นี่นะครับ ยืดได้เยอะเลยนะครับ ไว้รองขาสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ พับเก็บเข้า นะครับ และมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับแบบสเปา มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ อัตราทดเกียร์ 8 จังหวะเป็นระบบไฟฟ้า และสามารถนะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ มีโหมดสปอร์ต นะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ สนุกขึ้นแรงม้าเพิ่มขึ้น เสียงก็เปลี่ยนช่วงล่างก็ดึบขึ้นนะครับ คันนี้นะครับ ครบที่เดียวจบ นะครับ รถปีใหม่ๆ ปี 2018 ส่วนข้างหลังนี่ใหม่มาก แทบจะไม่มีคนขึ้นไปนั่งเลยครับ ท่านลูกค้าครับ ทุกอย่างนะครับใหม่เดิมซิง body ตัวถังเดิม คันนี้นะครับเดิมยันเลเกอร์ นะครับรถสวยๆ ปี 2018 ซึ่งจัดทรงแต่งมาให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ เฉพาะของแต่งนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังล้อเบรกยางท่อต่างๆ diffuser นะครับ ก็เกือบประมาณ 200,000 บาทนะครับ pure คาร์บอนนะครับ ปีกบนตรงนี้หลายหมื่นนะครับ ดูนะครับนี่มาดูลายคาร์บอนใกล้ๆ ไม่ใช่ลายน้ำ ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นคาร์บอนแบบ pure ๆนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สวยๆนะครับ 330e นะครับ และดูนะครับ Akrapovic นะครับ ออกท่อคู่นะครับ เป็น 4 ปลายท่อด้วยกันนะครับ แล้วก็มี diffuser ข้างล่างนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ รูปทรงนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้า ไม่ว่าจะมองจากบั้นท้าย ไม่ว่าจะมองจากด้านข้าง มันทรงสปอร์ตสวยงามเหลือเกินสำหรับ BMW 330e ในราคาสุดพิเศษวันนี้นะครับ 899,000 เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าครับ 899,000 เท่านั้นเอง ลูกค้านะครับ ประวัติดีรายได้พอ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผ่อนไปเลยนะครับ ยาวๆ 15,000 บาท 15,000 บาท ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด นะครับ สามารถนะครับส่งเอกสารนะครับ จัดไฟแนนซ์เรามีต่างสาขาวิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ และก็ลูกค้าครับจัดไฟแนนซ์ผ่านจัดส่งถึงหน้าบ้านแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ฝากไว้หนึ่งคันครับ 330e แต่งเป็นชุดแต่ง M นะครับ วันนี้นะครับกับรถสภาพสวยๆนะครับ ติดต่อด่วนๆที่ 095-952-5562 นะครับ ผมชื่อหนึ่งนะครับหนึ่งแตงโมคาร์นะครับ ฝากไว้หนึ่งคันนะครับ สวัสดีครับ